ค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูแสนง่าย นั่นคือต้มยำปลากระป๋องคีโตค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแสนง่ายกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกไม่ยากเลยนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการใส่นะคะข่ากับตะไคร้ไปก่อนค่ะ บุบให้ละเอียดนะคะ รวมถึงหอมแดงด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ คนทานคีโตแล้วก็ทานคลีนทานได้นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเราถึงใส่ปลากระป๋องกันค่ะ เดือดพล่านอย่างนี้กลิ่นสมุนไพรจะออกนะคะ เราก็ใส่ปลากระป๋องกันเลยค่ะ โรซ่าเนาะ ใส่ไปทั้งน้ำนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาคีโตกันนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะใส่ ใบมะกรูดนะคะ พอกลิ่นใบมะกรูดออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไป ปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเราเทกันนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ ในส่วนของน้ำปลาคีโตนิดนึงนะคะ เห็นไหมมันน่าปรุงรสด้วยน้ำปลาคีโตนิดนึงนะคะ และน้ำมะนาวและพริกนะคะ บีบน้ำมะนาวกินร้อนๆอร่อยมากนะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้พริกโรยนิดนึงนะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูคีโตสิ้นเดือนกันแล้วนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ